แอรอนขยำบ่อยเหรอ
ขาดของ ไม่มีการโฆษณาอ่ะบอกบอกบอก อุ้ยตาย Are you okay? แม่บอกใส่วุ้นเส้นเยอะๆมันจะอร่อย
To chew it.
They're not they're not good.
I think it look good.
They're like dry.
It's good. They use for the stir fry is good.
ไม่มีครับ
ไม่มี
โสดโสด
So how about you?
โสด
คะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เขาว่าแม่ยิ่งอายุสามสิบขึ้นไปแสบนัวปานว่าต้มยำอายอยากจะลองขยำก็ได้ จังซี่ก็ว่าสอย
Okay.
แอรอนขยำบ่อยเหรอ
พูดถึงจุดนี้ ขาดของ แขนมันเดี้ยงอยู่ มันขยำไม่ได้
ใช้งานผัวหนักไงแขนก็เลยเดี้ยง
อือหือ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 
ต้องกินคอลลาเจนเลยเหรอ
อายุสามสิบขึ้นไป ต้องรักษาดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆไม่ไม่ได้โฆษณานะ
อัน
ไม่มีการโฆษณาอ่ะบอกบอก อุ้ยตาย Are you okay?
ยุ่งมากจนเวทร้องขอชีวิต ไปช่วยเขาสิมานั่งทำไมอ่ะ
ดูดูเธอว่าเราเปลี่ยนสีร้านดีไหม
พอละ ขายของเอาเงินก่อน ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ ไม่ต้องคิดทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ บางทีเราก็ต้องเลิกใช้เงินบ้างนะ
ใช่ไหม
เราก็โฟ
ปานนั่นน่ะ <laughs> ขาดทุนขาดทุน
เลิกใช้เงินบ้างนะ โอเคอย่าลืมบอกว่าวันนี้เราจะทำคลิปทั้งคลิปเป็นปาร์ตี้วันเกิดสี่สิบเนาะ
โอ้ ใช่ค่ะ
แล้วก็
คลิปของคลิปว่าเรา
เดี๋ยวเราดูว่า
เรามีน้องบาร์เทนเดอร์มา train หนึ่งคนนะคะ แล้วก็
เขาแซ่บไหม
โอ้ยเรามีพนักงานเยอะ พนักงานวันหนึ่งทำงานสิบสี่คน
ไม่พนักงานทั้งหมดมีกี่คนที่ร้าน
โค้ชสอง เวทสอง
เวทสามนะคืนนี้ฉันลงเวทสามคน
สี่ ทำงานจะร้องขอชีวิตกัน ปกติพนักงานของเรา ในครัวจะมีห้าคนนะคะ ก็คือ Japanese สอง มือผัดสอง มือ prep เอ่อมือ Expo หนึ่งก็ห้าคนนะคะ ข้างหน้าสี่เก้าคน สองอาทิตย์ที่ผ่านมาพนักงานเราลาออก พนักงานเรารับใหม่ไหมพี่แอดดี้เนาะเรารับมาเรารับเข้ามาใหม่ เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาจากเอ่อลาสเวกัสใช่ปะ
จำไม่ได้ลาสเวกัสหรือนิวยอร์ก
จำไม่ได้เออ แล้วเออพี่เขาลาออก พี่เขาก็ออกไปเพราะว่าขับรถไกลอะเนาะแบบชั่วโมงชั่วโมงกว่าเขาอยู่เพนซาโคล่าอะไรเงี้ยแบบแล้วรถมันติดแล้วแบบน้ำมันก็แพงช่วงนี้เขาก็สู้แบบไม่ไหวเนาะอย่างเราเราก็เข้าใจถ้าจะให้เราขับรถไปทำงานชั่วโมงนึงเราไม่ทำเราไม่ไปนะคะ เรานอนอยู่บ้านแหก
ชั่วโมงครึ่งเลยนะ
ชั่วโมงเหรอเรานอนอยู่บ้านตากแอร์ดีกว่า แล้วคุณลุงคุณลุงพงษ์นะคะ ที่เป็น มือขวามือซ้ายของพ่อที่เขามาช่วยเนาะเขาก็อายุเยอะแล้วอะเจ็ดสิบแล้วอะเขาก็แบบมีโรคประจำตัวเยอะอะไรเงี้ยไปหาหมอบ้าง หยุดบ้างอะไรเงี้ยนะตอนนี้เราไม่สามารถ depend on somebody ได้นะคะ เราต้องทำเป็นทุกอย่างนะ มาตาทำเป็นทุกอย่างยูดี้ต้องทำเป็นทุกอย่างว่าแล้วอนาคตของยูดี้มันเป็นอะไรมันไม่มีทาง
ก็เขาอยากเสิร์ฟอ่ะเห็นไหมเด็กเสิร์ฟเขาได้เงินวันละสองสามร้อยนะเขาอยากได้บ้าง
อืม อยู่ได้เจ็ดสิบพอละ <laughs> พอมีพอกินเด็กเขาต้องการเงิน เขาไม่มีผลเลี้ยง เฮ้ยอยู่พอแล้วเออ
อ่ะต่อต่อต่อแล้ววันนี้เราเอาอาทิตย์นี้เอาแม่มาทุกวันเลยเนาะเห็นไหม
เออ ทำไส้กรอกทำหมูกรอบเพื่อนๆจ๋าหมูกรอบเราขายได้ อาทิตย์หนึ่งสองสามร้อยพาวนะเพื่อนๆไม่อยู่นะคะ เพราะว่า ทุกๆเมนูเหมือนที่เราบอกเนาะมันเหมือนกับเป็นเมนูใหม่อะใน area นี้เพราะว่าหมูกรอบมีทุกๆโต๊ะนะคะ ทุกๆออเดอร์เลยอะออนไลน์ DoorDash ทุกๆบิลต้องมีหมูกรอบคะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบข้าวหน้าหมูกรอบนะหมูกรอบเราขายดีมาก แต่ว่าแม่งทำยากชิบเป๋งเลย
เขาไม่ได้ขายถูก
<laughs> ไม่ได้ขายถูกนะ แต่ว่าทำทำยาก คนท้องก็ใช้งานมันไป ไม่ให้ลาคลอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกหมอมานะมาคลอดให้ที่นี่คลอดเสร็จทำงานต่อ
นี่ฉันลาคลอดได้กี่ได้กี่วัน
สามวันค่ะ
สามวัน
สามวัน
<laughs> สงสารกูเถิด น้องโบมาตาบอกมึงลาคลอดได้สามวัน
ใครบอก
มาตาบอก
สามวันพอโพส
วันนี้แม่ทำไส้กรอกนะ ปกติไส้กรอกแม่จะทำไว้ประมาณ สองอาทิตย์จะทำครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ
เดือนหนึ่งหรือสองอาทิตย์
เพราะว่า สองอาทิตย์ เราทำครั้งหนึ่ง
หมอนฟ้า
<laughs> ทำครั้งหนึ่งแล้วทำเสร็จแล้วก็จะฟีดไว้นะเพื่อนๆดูบ่อ ดูขดขดขด
ไส้เราซื้อมาจากไหนไส้ที่อเมริกาก็มีไส้นะเพื่อนๆไส้ซื้อมาจากเอเมซอนนะคะ มันต้องสั่งมาจากอเมซอนนะคะไส้มันก็จะมามันก็จะมาในแพ็กเกจเนาะแล้วเราก็มาแช่น้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเวลาเราแช่น้ำไส้มันก็จะเป็นอย่างนี้
ล่างออก
มันต้องล้างแล้วก็แช่น้ำนะ ยาวมากนะไส้ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบ ไส้หมูนะอันนี้มีแต่เครื่องชัดๆเลยเนี่ยมองไปไม่เห็นเส้นเลยเห็นแต่หมู
เอาแม่ใส่วุ้นเส้นด้วยเหรอ
อือหือ
โอ้
ใส่วุ้นเส้นใส่ข้าวปะ
ใช่ใช่ครับ
ใส่ข้าวนิดหน่อยนะคะนี่นี่มาดูนี่ ไหม นี่นะคะ
แม่ทำไว้ใช่ไหม
ใช่ใส่วุ้นเส้นแม่บอกใส่วุ้นเส้นเยอะๆมันจะอร่อย
โหหน้าต้อง
ใส่ใบมะกรูดเห็นไหมใบมะกรูดสดๆเลย
โอ้วันนี้อะไรคอสตากินข้าวกับอะไร Look good.
Very egg and rice.
Spicy?
Yes, best best for spice.
A little bit. Good. <laughs> วันนี้มีปาร์ตี้วันเกิดนะคะ ประมาณ สี่สิบ คน เขาสั่ง backdrop เรามาด้วย ปาร์ตี้วันเกิด ปวดขี้เหรอ <laughs> เป็นไรปวดขี้ วันนี้มาตาอายุสี่สิบแล้วเหรอ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มันต้องว่ายต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณแม่คุณพ่อเป็นกุลสตรีสอนมาให้ว่าอย่างนี้นะคะ Oh no! เพื่อนๆค่ะ คืนนี้เรามีเห็นไหม Black and Gold นะคะเพื่อนๆเรามี birthday party book สี่สิบ คนนะคะ คืนนี้วันพุธ งงเราทำ marketing ได้ไง มี birthday weekday ใช่ไหม ใช่ค่ะเพื่อนๆเราเป็นเพื่อนของเราเองนี่นะคะ แบบว่า สี่สิบ
เป็นเพื่อนบ้าเขาเป็น
ลูกค้า
เออ เป็นลูกค้า <laughs> เขาแนะนำกันมา
เป็นแบบแต่ว่า ใช่แต่ว่าเราอะเห็นไหมคะเพื่อนๆที่เราทำสวยขนาดนี้ฝีมือยูดี้กับน้องโบนะคะ organize เขา request มาว่า black and white เอาไม่ gold and black black and gold นั่นเองนะคะ คิดค่าฉากหนึ่งร้อยเหรียญนะ ในบางบางครั้งเราก็จะคิดแบบค่าทำความสะอาดค่าฉากนะแต่คนนี้เราไม่ได้คิดนะเพื่อนๆเราเพิ่งเปิดใหม่เนาะเราอยากให้เขาพูดต่อๆกัน แล้วเขาก็เป็นลูกค้าประจำของเราเนาะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่นู่นปีที่แล้วเราก็เลยโอเคเดี๋ยวเราทำให้นะ เพราะว่าเขาอายุ สี่สิบ ย่างเขาเลขสี่พอดีแบบ special เนาะแต่ว่าเขาขอเป็นเซอร์ไพรส์สามีเขานะคะเพื่อนๆคืนนี้เราจะมาดูว่ากี่คนนะ
ต้องกลับไปเปลี่ยนชุดไหมเป็นบาร์เทนเดอร์ไหมคืนนี้
ไม่เรามีบาร์เทนเดอร์เยอะ ทีวีก็ได้มาถูก ๆ ของมือสองอ่ะ
Facebook Market
Facebook Market โอ้โห อ๋อ อันนี้โต๊ะของ อุ้ย sorry ตัวเอง
ไม่นั่งเลยพี่นั่งเลย
พี่ก็นึกว่ามีใครนะ
มีใครจะกินสปริงโรล
เอาโบไปทอดไก่ดิ
หนูทอดอยู่นะแม่
ทอด
วันนี้มีอาหารเม็กซิกันนะอเล็กกับคอสตาทำอร่อยไหมแม่
แซ่บ
แซ่บอยู่ใช่ไหมพี่ขวัญทำลาบนี่จะไปทำส้มตำขนมจีน
นี่ไพ่แม็กมักเม็กซิกันเนี่ยไพ่ไม่ผัวเม็กซิกัน
เหมือน chicken adobo เมืองไทยเลยอ่ะไอ chicken adobo ฟิลิปปินส์อ่ะ
สี่ทุ่มมันแหละโบ
เห็ดบาปคนท้องนะ บอกมอเตยาสามทุ่มกลับเลยไหม
ถ้าลูกค้าเขากินอาหารแล้วเหลือแค่กินดื่มอย่างเดียวอ่ะพี่ก็อยู่เฝ้าแค่ขายดื่มอย่างเดียว
โอ้ยควรอยู่เบิดขึ้นดิสะ
เบิดมื้อ
เขาซื้อตัวหนูมาแล้วเขาต้องใช้ให้คุ้ม
อ่าไปไปหาลูกอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูไปรับเองแล้วก็กลับมาใหม่ตอนห้าโมงครึ่งจ้ะ
ที่หนูที่หนูดูวิดีโอมันจะมีคนหนึ่งเว้ยเขากินเลือดตกซีกอะเลือดตกนั้นอะทำลาบอยู่ในนั้นเลยอะที่อยู่ในวัวเลยอะ
อืม โอ้พี่ชอบเลยอย่างนั้น
ไม่กล้ากินอ่ะ อืม
แบบหั่นลงไปเลยนะ
แต่ว่าที่เนี่ยกว่าจะได้มาถึงเราอะสามสี่วันอะ
ดูคิดว่า ดูคิดว่าที่อเมริกา มันสดกว่าหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเขาฆ่าเขาฆ่าในในอุณหภูมิในโรงเชือดที่ฆ่าในอุณหภูมิอ่ะถ้าแถวบ้านเราก็
อ๋อ
อาจจะไม่สดกว่าอาจจะสะอาดกว่า
ไปฆ่า อือฮึอาจจะไปฆ่าที่คอกกล้วยอ่ะรู้จักคอกกล้วยไหมคือฆ่าที่เล้าแล้วก็ฆ่าตรงนั้นเลยอ่ะแบบว่า
ก็ล่ามแล้วก็เจาะเจาะคอ
แมลงวงแมลงวันอะไรเงี้ย
อือฮึแมลงวันอะไรเงี้ยแต่ที่อเมริกาเวลาเขาฆ่าเขาจะไปเชือดในโรงเชือดอ่ะ
แต่รสชาติอาจจะต่างกันก็ได้
ที่ไม่ อือฮึ
มันไม่สดหวานหอมเหมือนข้าใหม่เขาก็ freeze เลยอ่ะ
อือฮึ
พี่จะถามมันเลย
เราก็ไม่ไป บอกว่าเอออย่างนั้นมันก็ไปแบบสี่ห้าเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
The pieces like this aren't very good. They're like really dry.
อืม
The ones that are like look kind of like this,
So dry hard to chew it.
they're not they're not good.
I think it's look good.
They're like dry.
It's good. They use for the stir fry is good.
Is it?
Not just for over the rice, stir fry with basil and stuff like that.
Tastes really dry.
เป็นอะไรเคี้ยวไม่ขาด
ใช่ไหมคะ
That's the customers that complain about it when you feed them that one.
It's like a bubble gum. It's okay.
It
หมูกรอบมันหยาบ เลย
it's dry and have no flavor
ตรง
because it's overcooked.
You want something to drink? I have orange juice, pineapple juice, and cranberry juice. Orange juice, pineapple juice, and cranberry juice. We don't have the strawberry mix right now. Yeah.
ตอนนี้ ticket ก็จะแบบว่าค่อนข้างจะ mess up นิดนึง เพราะว่าคนนั้นออเดอร์ คนนี้ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบอยู่ไม่เป็นที่ อันนี้ยังไม่รวมความวุ่นวายข้างในครัวนะ ข้างในครัวจะวุ่นวายกว่านี้นะ <laughs> ออเดอร์ to go ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ได้ไหมอ่ะ
มาแล้วกับข้าวของเราน่ากินไหม ตามติดชีวิตเด็กเสิร์ฟนะ
โต๊ะเดียวกันใช่ไหมคะ
โอ้โห ดูเค้กใหญ่มาก
เอาปักเอ่อ we gonna put like this.
You gonna
Yeah, we can put just like
put forty of them?
My life is boring.
<laughs>
<laughs> Can just be wish.
Happy เราได้ขาย rainbow shot ด้วยจ้าหนึ่งเซต แล้วก็ happy birthday แล้ว Everybody happy birthday song.
อ้าว สนุกกันใหญ่ อ่าได้ยินก็สนุก อ่าไปแล้ว อันนี้ลูกชายจริงๆป่ะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จริงๆใช่ไหม
อันนี้ลูก adopt มา
อ๋อดอฟอ๋อ You are adopting?
All good?
Thank you คุณลุง bye bye ค่ะ good night นะคะนายหญิงไม่เมานะ
ไม่ได้กินอ่ะ
Bye ขอบคุณนะคะนายหญิง
ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะลูกขายดีๆนะคะ
ต้นไม้ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ ต้นไม้จริงทั้งหมดเลย หนูขี้เกียจหนูขี้เกียจรดน้ำพี่แน่
สวยดี
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มันจะสี่ทุ่มแล้วเพื่อนๆเรา overtime แล้วนะ เรามาดูว่ามันจะมีเหลือคนคนเหลือไหมอะไรเงี้ย น้องๆก็เริ่มเก็บแล้วนะคะ
ไม่ผู้ชายมาซ้ออยู่
Oh my god
ผู้ชายมาต่องอแงงอแง
ทำไมไม่บอกว่า I wanna drink?
โอเค ต่อไป I wanna
เออ I wanna drink อ่าฮะ
I wanna shop
Can you give me a shot?
เขาบอก take you
เออ อ้าวตายแล้ว
เริ่มเต้นคือเริ่มเมา
Where your girlfriend?
ไม่มี โสด How about you? โสด โสด โสดโสดโอเคผมโสดโอเค
พี่ปิดไปแล้วไงพี่ปิดตรงนี้ไปแล้วไง
หลังจากปาร์ตี้นะคะ
ใช่แต่อันนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ปิด
ทริปปาร์ตี้เราได้ทั้งหมด สามร้อยสามสิบแปด เหรียญนะคะแบ่งให้น้องๆ
ทำไมสตาร์ทแคทร้อยแปดสิบเองอะ
ทั้งหมดห้าคนเนาะมีสามเซิร์ฟเวอร์
Register โน้นอันนั้น register โน้นอันนี้ register นี้
แล้วก็ มีน้อง helper แล้วก็มีน้องโบที่ช่วยวิ่งนิดหน่อยนะคะ แล้วตอนนี้มาตากำลังปิดบัญชีอยู่
บายบาย
พี่ต่ายไปขับวนส่งน้องๆเหรอ
เอาให้จะไปส่งไหม
อ๋อ โอเคโอเค
ไปแล้วนะพี่มาตา
Bye เจอกัน
Friday ออก
ตัวเองออกออกกับประตูหลังนะแอรอนล็อกหมดแล้ว
Friday Friday
ประตูหลัง
รถเราจอดอยู่ตรงนู้น โอเคไหมคะ
แล้วจอด
มาตา
โอเคค่ะ
ไปดิไปดิ
ยุ่งมากเลยเพื่อนๆเอาเอาแล้วยอดขายเราทั้งหมดได้เท่าไหร่เขียนให้ยูดี้ยัง
สามพันแปดร้อย something อ่ะ ใช่เงินทิปแคชหมดแล้วค่ะ
เอาให้เด็กไปหมดแล้วเนาะ
เด็กๆได้หมดแล้วค่ะ พี่ขวัญได้แล้ว
ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ วันนี้เหนื่อยมากตอนนี้สี่ทุ่มกับสี่สิบนาทีเราปิดร้านสามทุ่มแต่ว่าเราก็ยังเหลือปาร์ตี้น้องๆก็เพิ่งเก็บร้านทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โหนางกวักของ ฉัน
Everything
มาขอบคุณนะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
มั่ว